แล้วเขาเป็นแขกรับเชิญแม่แม่ว้าวผู้ชายอะไรดูดีหล่อซะมากเลยกูไม่น่ารีบมีผัวเลยเลยกูไม่น่ารีบมีผัวเลยอะไรเงี้ย
ถึงแม่ไม่มีเขาจะเอาแม่ไหม
ก็นั่นน่ะสิโจทย์มันยากตรงนั้นแหละลูกมันยากตรงนั้นแหละ
แล้วมีเรื่องด่าบ้างไหมเรื่องดีเยอะจังเลย
หนึ่งแย่งหมอนวดด้วยกันทำไมอ่ะ ตกใจ
ชุดชุดดีมากเลยครับ
ดีตรงไหนดีส่วนไหน
ดีทุกตรงเลยครับสำหรับคุณไอ้นะนี่คือนี่คือโหคือชุดสะสมอะครับชุดสะสมเลยนี่คือไตรภาคีเลยชุดแบบ
เออ
ถ่ายรายการเสร็จถอดให้เลยนะ
ไม่ต้องซักนะครับ
สวัสดีครับเอาเรื่องดีก่อนแล้วกัน เรื่องดีคือเป็นพิธีกรที่ผมว่าน้อยคนพิธีกรที่หาตัวจับยากมากเพราะเขาไม่ค่อยอ่านสคริปต์ไม่รู้ว่ามันขี้เกียจหรืออะไรไม่รู้นะแต่ว่าเป๊ะมากคิวเป๊ะการทำงานตรงต่อเวลางานออกมาเนี้ยบแล้วไม่เหมือนใครส่วนเรื่องเร็วๆไม่ต้องพูดถึงมันเยอะมากอ่ะจะเอาเรื่องไหนก่อนมาถึงมาทำงานพร้อมกับปิ่นโตผมจองอันนี้ครับผมจองอันนี้ไม่จองกับข้าวอ่ะแล้วพอคนอื่นเข้ามากินบอกว่าพี่อย่ากินเยอะนะครับพี่อย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวผมไม่มีเอากลับบ้านนั่นรวยขนาดนี้นะทำไมต้องเอากับข้าวไปกินที่บ้านบอกอ๋อกับข้าวที่นี่อร่อยอ่าก็เป็นข้ออ้างที่ดีแต่ที่สำคัญไม่รู้แม่งกลับบ้านหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ดู ไอ จี ตามดู ไอ จี ปุ๊บมันเหมือนลงลงหลอกอะลงสับขาหลอกอะว่าอยู่นี่อยู่นี่จริงๆตัวมันไม่ได้อยู่ตาม ไอ จี เลยไม่รู้ไปอยู่ไหนแต่เคยถามโอ๊ตเหมือนกันโอ๊ตเฮ้ยกันไปอยู่บ้านโอ๊ตเหรอวะนี่อยู่บ้านผมพี่อ่ามันบอกกลับบ้าน ก็อยากอยากให้พลอยรู้ไว้ว่า สืบดีๆลูกนะแต่เขาเป็นคนดีนะ แค่นี้ละ
ขอบคุณ
เดี๋ยวมันเละแต่จริงกันเป็นคนน่ารักมากครับ
กัน
พี่กันพี่กันเราไม่อยากเรียกพี่กันเลยมันจะเป็นพิการไงไม่รู้กันดีกว่า
ตั้งแต่ร่วมงานกันมาที่ The Mask เป็นไง
กี่ปีวะสี่ปี
ปี
จริงๆแล้วว่ากันนะไม่รู้หรอกว่าแม่แอบชอบเขามาตั้งนานแล้วจริงๆนะเพราะว่าตอนเมื่อก่อนนะแม่ทำไอ้รายการเนี้ยโชว์แตกฟองอ่ะแล้วเขาเป็นแขกรับเชิญแม่แม่ว้าวผู้ชายอะไรดูดีหล่อซะมากเลยกูไม่น่ารีบมีผัวเลยเลยกูไม่น่ารีบมีผัวเลยอะไรเงี้ย
ถึงแม่ไม่มีเขาจะเอาแม่ไหม
ก็นั่นน่ะสิโจทย์มันยากตรงนั้นแหละลูกมันยากตรงนั้นแหละเออเขาไปบอกความใฝ่ฝันเขาในรายการบอกเขาอยากเป็นเขาเคยอยากเป็นดีเจเปิดแผ่นนะสแควร์เปิดแผ่นแล้วเขาทำอาหารญี่ปุ่นไปนะตอนนั้นน่ะเอาไปให้แม่แดงโอ้ยขี้แตกขี้แตก
จริงๆเจอกับกันมานานมากแล้วแม่จริงก็สมัยกันอยู่เอไทม์เลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกันเป็นดีเจเหรอ
เคยได้เป็น
กันเป็นนายแบบมาก่อนตอนเขาเป็นนายแบบอ่ะ
อ๋อเหรอ
นุ้ยเป็นนักข่าว ก็คือตามเราก็ไปแล้วเราก็ ก็ไปยืน
นี่ไม่รู้เลยว่ากันเรารู้แค่ว่ากันเล่นละคร
เออแล้วก็วันดีคืนดีเขาก็เดินบันไดเลื่อนลงมาแล้วเราก็เดินไปแบบขอเบอร์
เฮ้ย
ขอเบอร์
เป็นใครมาขอเบอร์เขากล้ากล้
ไม่เพราะเราอ่ะจะต้องหาดีเจแบบว่าเราจะต้องแบบว่าไอ้นี่
หนูเดินไปขอเบอร์กันแล้วกันให้เบอร์รองเท้าลูกมาใช่ไหม
ใช่เป็นเบอร์อะไรอะแม่ แล้วตอนแรกกันจะมาทำแฉ
โอ้โหมึงนี่รู้จริงๆรู้ลึกจริงๆเลย
กูไม่กูไม่คุยกับแม่นะกูตกใจ
เฮ้ยทำไมมันรู้ละเอียดจังเนาะ
เรื่องเล็กๆทำให้เป็นเรื่องใหญ่
หัวเหรอ ทำไมมึงรู้ละเอียดจังวะ
ก็เป็นคนนั่งทำเทปดีเจกับกัน
ลูกจริงๆคุยข้างในก็ดีนะแอร์เย็นดี
เขาเก่งมาแต่ไหนแต่ไรนะแม่ก็คือเหมือนเขา
ไม่ว่าเขาตั้งใจวะเขาตั้งใจ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้แบบสนใจสคริปต์แต่เขาใช้ความเข้าใจในการทำงาน
แต่แม่รู้สึกว่ากันน่ะมันเป็นคนตลกใครที่ไม่รู้จักเขาคงจะคิดว่าเขาเป็นคนนิ่งๆแต่จริงๆแล้วกันเป็นคนตลก
จริง
และปาก
อะไรนะเดี๋ยวนะอะไรนะ
สังเกตในรายการเนี่ยชอบจิกกัดเราสองคนแม่ลูกเราเล่นมุกอะไรไปเงี้ยถ้าไม่ถูกใจเขาหรือมุกเป๊กอะไรเงี้ยเขาจะซ้ำเติม
ใช่
ไม่มีมาปลอบใจ
คิดว่าเขาจะอยู่ในวงการอีกนานไหมแม่อ่ะพูดตรง
ๆคนแบบนี้ไม่ตายดีหรอกลูก
ทำงานได้ทุกรูปแบบในวงการบันเทิงดีเจก็ได้ทำวิทยุก็ได้เล่นละครก็ได้ในตำแหน่งไหนของวงการบันเทิงก็ได้
ให้ผมพูดอะไรพูดถึงกันเหรอเอาจริงผมไม่ค่อยอยากร่วมงานมันหรอกผมพูดจริงเพราะว่ามันคนนิสัยไม่ค่อยดีอ่ะคือในคาบของความเป็นพิธีกรระดับประเทศภาพของความเป็นคนดีภาพของคนรักครอบครัวจริงมันมีอะไรที่มันเยอะกว่านั้นแต่ว่าผมพูดไม่ได้งั้นเราพูดแต่เรื่องดีๆดีกว่าเป็นคนเก่งมากหาเงินเก่งเรียกภาษีเก่งอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่านาฬิกานาฬิกาที่ซื้อหลายอันที่ขายไปแล้วก็อันที่มาหลอกขายเพื่อนอีกเนี่ยมันก็ ลบไลน์ลบเบอร์ไปหน่อยนะอย่าโทรมาเยอะอย่าโทรมาบ่อยเพราะว่ากลัวไปหมดแล้วแต่ก็ยังรักเพื่อนเสมอแล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับกับเพจจังไรเหมือนกันเองอะไรนะชื่อเพจอะไรนะกันเองเฉยๆครับ very good ครับ love love ครับ
ครับผมพูดถึงกันต์ถาวรนะครับพิธีกรอันดับหนึ่งใน workpoint นะครับพี่เนี่ยเขาเก่งเรื่องการพูดการแบบเชิญแขกแต่ละคนอะไรเงี้ยยืนหนึ่งเนี่ยผมดูประจำเลยยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วก็
รายการ ยืนหนึ่งมันอีกคนนึง
เออชอบชอบคนนั้นมากกว่าเดี๋ยวแม้มันเอาแล้ว
อีกคน
นี่ถามถึงซีหรือกัน
กันกันเอา
ซีไอ้ทั้งรายการพูดแค่ถอดหน้ากากครับ พูดแค่พูดแค่ประโยคเดิมๆพูดประโยคทั้งรายการถอดหน้ากากครับซีสีวัดดีกว่าเยอะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบพูดแค่นี้ไก่ลิงแต่พี่ซีดิอันดับหนึ่งแล้วชั่วโมงนี้
โอ้ยคนนั้นไม่น่าพูดถึงหรอกครับ
ทำไมอ่ะเขาไม่มีเรื่อง
ทุกคนเห็นแต่ในมุมที่เขาแบบว่า แสดงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือแบบหลังกล้องก็เป็นคนแบบ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อย่าเรียกพี่เลยอย่าเรียกพี่เลยเนี่ยพี่จะมาสัมภาษณ์พี่แบบให้พูดถึงพี่การพูดถึงเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบนึกไม่ออกจริงแล้วแบบจะให้พูดออกกล้องออกทีวีออก อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่ะ
ที่มาถามเหมือนกัน ถามคอนเทนต์ว่าให้พูดเรื่องไปกันอ่ะได้สองชั่วโมงอันเนี้ย สิบวิก็หมดแล้ว โตในคุกก็แบบนี้โตในคุก โตในบ่อนโตในคุก
ให้พูดถึงกันเหรอครับเอาเอาเรื่องไหนมันเรื่องดีไม่ได้นะไม่มีจริงแล้วเนี่ยให้พูดแบบจริงๆเลยนะกันเป็นคนที่น่ารักรักพี่รักน้องชอบเป็นห่วงอ่ะชอบเอ้ยพี่ต้องอันนี้นู่นจะทำอะไรแล้วตัวเขาเองเนี่ยรู้ว่า เขามีความรู้เรื่องนั้นหรือเขามี Connection เรื่องนั้นเนี่ยเขาจะดูแลเราเป็นอย่างดี นับถือเลยนับถือใจเลยครับเรื่องไม่ดีเหรอ
เอามาสักหน่อย
โอ้โหเรื่องไม่ดีมีเวลาสักชั่วโมงไหมหน้าตามันอ่ะไม่ดีมาอยู่ใกล้แล้วแบบสู้เราไม่ได้อะไรเงี้ย
กันต์กันตถาวรนะคะก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เจอมานานมากตั้งแต่แบบว่ายังเป็นแบบว่าวุ้นๆในวงการบันเทิงกันอยู่นะคือเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วเขาเป็นคนที่นี่ถ้าพูดเลยนะรายการนี้นะถ้าไม่มีกันนะเสร็จดึกกว่านี้อีกเฮ้ยมันเป็นคนที่พูดไม่ค่อยผิดพอเวลา on stage แล้วเนี่ยมันเป็นคนที่แบบ run ได้ดีมากๆอันนี้อันนี้ชมแล้วก็เป็นคนที่กลมกล่อมเพราะว่าหล่อแถมยังตลกอีกด้วยคือรายการ The Mask เนี่ยเขาต้องการความแบบ grand ถูกไหมเพราะว่าเป็นรายการใหญ่โอ้โหกล้องอ่ะมันเยอะมากขนาดเราอ่ะนั่งอยู่เลยไม่รู้เลยว่ากล้องซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างคือกล้องมันมาจากทุกทิศทุกมุมอีกันรู้ว่ากล้องไหนเฮ้ยทำไมไฟไม่กระพริบอ่ะเราบอก มึงมองไงวะไฟมันเพราะว่าเวทีมันเยอะมากไฟมันแสงสีเยอะมากใช่ไหมมันค่อนข้างเป็นแบบคุณสมบัติที่หายากนะเพราะปกติทางการก็จะทางการเลยใช่ไหมแต่นี้ทางการแล้วตลกด้วยแล้วก็มันดีน่ารักกลมกล่อมค่ะ
แล้วมีเรื่องด่าบ้างไหมเรื่องดีเยอะจังเลย
หนึ่งแย่งหมอนวดด้วยกันทำไมอ่ะ ชายเป็นผู้ชายโลเลไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจะนวดหรือไม่นวดก็ไม่รู้พอเห็นคนนวดอยู่เออกันจะเอากันจะเอาเนี่ยกูยืนนานเนี่ยถ้ามึงรู้ว่ามึงอยากนวดเนี่ยก็จองสิเนี่ยเราก็จองบ้านมึงอยู่กี่คนนะกัน อ้ายตกใจ
ชุดชุดดีมากเลยครับ
ดีตรงไหนดีส่วนไหน
ดีทุกตรงเลยครับสำหรับคุณไอซ์นะนี่คือนี่คือโหคือชุดสะสมอะครับชุดสะสมเลยนี่คือไตรภาคีเลยชุดแบบ
โอ้โห
เสร็จรายการถอดให้เลยนะชุด
เออ
ถ่ายรายการเสร็จถอดให้เลยนะ
ไม่ต้องซักนะครับ
พูดถึงกันเหรอครับคือประสบการณ์การทำงานกับกันนี่มันสร้างความเลวร้ายให้กับชีวิตผม เยอะมาก
เยอะมาก
เช่นทานข้าวในโรงอาหารเราก็ทานอย่างอร่อยอร่อยขอบคุณผู้จัดทำส่วนคุณกันเตรียมปิ่นโตมาห่อกลับบ้านคือเราก็เกรงใจนะฮะเราก็รู้สึกว่าเออเรามาทำงานก็มีข้าวแบ่งปันให้กับทีมงานทุกคนเราก็ไม่ควรจะห่อกลับบ้านไปกินคนเดียวเยอะๆโดยไม่เกรงใจเพื่อนร่วมงานก็รู้สึกดีใจมากที่กันเขาสอนให้เรารู้จักว่าเออจะคบกับใครเราต้องระมัดระวังบางทีเราดูที่หน้าตาอย่างเดียวไม่ได้ก็เลยวันนี้เตรียมของขวัญมาผมคงจะหมดภาระไม่ต้องลำบากทำงานร่วมกับไอ้มนุษย์คนนี้อีกต่อไปแล้วก็เลยจะเอาของขวัญมามอบให้กับเขาสวัสดีครับคุณกัน
สวัสดีครับ
ผมมาพร้อมกับกล้องรายการเลยครับ
นี่นะฮะ
โดยที่ผมก็ไม่รู้ตัวอยู่ดีๆบอกว่ามาทำอะไรให้คุณก็ไม่รู้ผมเขาบอกให้ผมพูดถึงคุณผม
เรื่องดีๆทั้งนั้น
ดีๆทั้งนั้นเลยครับ
เริ่มกังวลแล้วครับ
ครับฮะเนื่องจากว่าวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะถ่ายทำรายการ The Mask Singer ร่วมกัน
โอ้ชีวิต
ผมจึงได้เตรียมของขวัญมาให้คุณ
เฮ้ยป๋าไทยอินเหรอ
ใช่ครับ เป็นเสื้อ
นี่
รายการป๋าเต็ดทอล์คครับ
เฮ้ยชอบมาก
ซึ่งติดตามได้ที่ channel ช่องป๋าเต็ดนะครับ
นี่คำถามนี้ไม่ถามก็ไม่ได้นะครับแน่
ปกตินี่มีแค่สีดำสีขาวและสีกรมแต่คุณกันเขา request พิเศษสีแดงที่ผมทำให้เขาตัวเดียว
ขอบคุณมาก
ตัวเดียวในโลกครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากที่คุณจะไปจากชีวิตผม
ขอบคุณครับป๋าครับ
มอบเป็นที่ระลึก
ขอบคุณมากครับป๋าเมื่อไหร่เชิญผมไปป๋าเต้นทอล์ก
นั่นไงฮะมันยังจะตามไปอีก
ผม
ผมจะสัมภาษณ์แบบว่าวงที่แยกกันนะรอคุณเลิกกับเมียแล้วผมสัมภาษณ์คุณ
อ่ะป๋ามึงสัมภาษณ์ ขอบคุณครับป๋าครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ถ่ายโปรโมทให้ป๋า
Snoop Dogg.